คันนี้นะครับ BMW เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ นะครับ ลูกค้าเนี่ยแต่งจากที่ร้านไปครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นล้อจาก Usus นะครับ แล้วก็ตัวลิ้นหน้ากระจกมองข้าง สปอยเลอร์ diffuser ทั้งหมดแล้ว วันนี้มาอัปเกรดตัวโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม นะครับ ตัวนี้ช่วยให้ช่วงล่างเนี่ย firm มากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถปรับแข็งปรับอ่อน แล้วก็ความสูงเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ bump กับ rebound เนี่ยแยกกัน รับรองว่าขับแล้วสนุกขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับ เข้าโค้งอะไรเนี่ยหนึบขึ้นแน่นอน ตัวนี้เป็นโช้คของ เค ดับเบิลยู จากเยอรมันนะครับ แล้วก็ไล่ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวชุดเบรกที่เป็นของ เอ็ม สาม จี แปดสิบ หรือว่าอยู่ในรุ่น เอ็ม สี่ จี แปดสิบสอง นะครับ ของเดิมๆรถเนี่ยเป็นเบรกที่เป็นแบบ M Sport ปกติ ตัวจานเนี่ยก็จะไม่ได้มีแบบเจาะรูเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นจานที่รุ่นสูงสุดของ BMW ก่อนที่จะไปเซรามิกนะครับ คาลิเปอร์เนี่ยด้านหน้าเป็นแบบ หก pot ด้านหลังเป็นแบบ หนึ่ง pot ไฟฟ้าติดตั้งได้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย ตัวนี้เป็นตัวสูงสุดอยากได้เบรกที่ดีขึ้น หยุดรถได้ย่านความเร็วที่มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไล่ตัวไปก็จะเป็น diffuser ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์จากแบรนด์ Future Design นะครับ ตัวเนี้ยที่ร้านเนี่ยเป็น Authorized Dealer รายเดียวในเมืองไทยนะครับ ในชุดก็จะมาเป็น diffuser ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีปีกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเท่มากๆครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าสวยมากที่เราเคยติดตั้งไปหลายคันแล้ว ลูกค้าบอกว่าอยากได้เสียงท่อที่เร้าใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดท่อที่เป็น Full Titanium ทั้งเซ็ตจาก Usus High Performance Exhaust นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีม่วง ถ้าเป็นท่อที่เป็นไทเทเนียมท่อแท้นะครับ จะสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีเงิน standard นะครับ หรือว่าสีม่วงแบบนี้ สีทองนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน ถ้าเป็นท่อที่เป็นสแตนเลสไม่สามารถทำสีแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถทนความร้อนได้สูงแบบตัวนี้ แล้วไทเทเนียมเนี่ยให้เสียงท่อที่แบบเพราะแล้วก็เร้าใจกว่าแน่นอน เดี๋ยวติดตั้งคันนี้เสร็จแล้วนะครับ จะมารีวิวต่อให้ดูว่าเป็นยังไง มารอฟังเสียงเพราะๆเบรกโช้คของคันนี้กันครับ